คุณผู้ชมคะอีกหนึ่งปัญหาของโลกในปัจจุบันก็คือขยะล้นโลกนะคะโดยเฉพาะเสื้อผ้าของเราอู้ซื้อมาเยอะแยะมากมาย
อืม ถูกต้อง
พอไม่ได้ใส่ไปทำอะไรไปบริจาคบางทีก็ไปถึงมือคนที่รับบ้างแต่บางทีไปอยู่ไหนก็ไม่รู้
ใช่ ใช่หรือว่าบางทีก็ทิ้งไว้ในตู้อย่างนั้นแหละไม่ได้ทำประโยชน์อะไรอืม
นั่นนะสิแต่ว่าวันนี้นะคะเราจะมีสองคนที่เป็นคนรุ่นใหม่ที่ทำประโยชน์จากเสื้อผ้ามือสองอะคุณเอามาทำเป็นสินค้ากระเป๋าน่ารักน่ารักแบบนี้นะคะเป็นสมุดโน้ตบ้างอะไรบ้างเยอะแยะเลยนะคะวันนี้ต้องขอต้อนรับค่ะคุณรุ่งรุ่งโรจน์แล้วก็คุณน้ำปายนะคะสวัสดีค่ะ
อืม ถูกต้อง อืม ใช่ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สองคนนี้นะคะเป็นเจ้าของแบรนด์ La Rocca Royal Gallery Project นั่นเองนะคะให้เล่าถึงแบรนด์ดีกว่าว่าไปไงมาไงถึงมาเอาเสื้อผ้ามือสองมาทำเป็นสินค้าคะ
อืม
ก็คือเป็นคนที่ชอบเสื้อผ้ามือสองอยู่แล้ว
อืมเหมือนกัน
ค่ะ
ตอนที่เราคิดว่าเราจะทำกระเป๋าเนี่ยเราคิดว่าวัสดุอะไรที่มันจะทำมาแล้วมัน
เหมือนกัน
ไม่เหมือนคนอื่น
อืม
ก็เลย
อยากเก๋
ก็เลยมองไปที่เสื้อมือสอง
ค่ะ
อืม
เพราะว่าของแต่ละชิ้นเนี่ยมันจะมี มันจะมีชิ้นเดียวชิ้นเดียวอยู่แล้ว
ถูกใช่
พอเวลาเราทำเป็นสินค้าออกมาเรามันก็จะ มันก็จะไม่ซ้ำใครมันไม่เหมือนใคร
ไม่เหมือนใคร
มันก็จะมีความ
แปลว่า
unique ของมันในในตัวเอง
ใช่ครับ
แปลว่าปกติเป็นคนขายเสื้อผ้ามือสองอยู่แล้ว
ค่ะ
ใช่ครับ
ก่อนไหมคะก่อนหน้านี้
ทั้งขายทั้งใช้
อื
ทั้งขายทั้งใช้
ใช่ครับ
ม
อ่าฮะก็เลยมาคิดไอเดียว่าเออเราน่าจะมาทำผลิตภัณฑ์อะไรบางอย่างที่มันเกี่ยวกับของที่เราขายอยู่
อืม ค่ะ
ใช่ครับ
อืม
เออดีเป็นการเพิ่มมูลค่าเนาะจริงๆเสื้อตัวหนึ่งเสื้อมือสองอ่ะห้าสิบบาท
ใช่
มากสุดเก้าสิบเก้าแต่นี่ปุ๊บเอามาทำเป็นกระเป๋าพัวแล้วทำดีไซน์ดีๆตัดเย็บทั้งข้างนอกข้างในมีคุณภาพมากทราบมาว่าอันนี้คือแบบส่งญี่ปุ่นด้วยใช่ไหมคะ
แต่ เออ สวยมาก
ใช่ครับ
ส่งออกนอก
คือหลักๆของเราเราจะส่งไปทางที่ญี่ปุ่น
ค่ะ
ค่ะขายดีมากพี่ปอน
แล้วก็มีอเมริกา
จริงเหรอ
จริง
อ่าฮะ
ที่อเมริกาด้วยใช่
คนญี่ปุ่นชอบใช่ไหม
ญี่ปุ่นชอบ
ใช่ครับ
ไหมคะ
ใช่ค่ะ
มาก
ชอบเพราะว่ามันจะมีเรื่องราวของมันเพราะว่าด้วยความที่มันจะมีอย่างระบายอย่างระบายอย่างระบาย
อ่าใช่คือจะไม่มีใบไหนที่เหมือนกันเลยเพราะเขาไม่ได้
อืม
ถูก
ทำเป็น
อืม
แล้วถ้าสมมุติว่าเสื้อตัวหนึ่งไซส์ผู้ชายอย่างเงี้ยตัดออกมาเป็นกระเป๋าเป็นอะไรอย่างงี้ได้
อุตสาหกรรม
อืม
เออเมื่อกี้เห็นอธิบาย
เยอะแค่ไหนคะ
ก็จะได้เป็นกระเป๋าอย่างนี้หนึ่งใบ
ให้เราฟัง
ค่ะ
ค่ะ
หนึ่งใบ
แล้วก็จะเป็น
ไดอารี่หนึ่งเล่มได้ไหม
กระเป๋าคลัตช์อันนั้น
คลัชเป็นคลัช
คลาสหนึ่งใบ
อ่า
แบบนี้
แล้วก็จะเป็น
แล้วก็สมุด
จริงเหรอ
สมุด
สมุด
แล้วก็ได้สมุดหนึ่ง
สมุดได้อีกเหรอ
ค่ะ
อ๋อ
ในส่วนของกระเป๋าพ็อกเก็ตตรงนี้ได้เป็นกระเป๋าอีกหนึ่ง
อุ้ย รัก รักมาก
นั่นนั่นแปลว่าสมมติ
ใบ
ไซส์นี้
เราอยากซื้อเป็นเซตเหมือนกันกับแฟนแฟนผู้ชายถืออันนี้เราถืออันนั้น
ฮะ อ่
อ่ะ
แล้วก็มีไดอารี่หนึ่งเล่มไว้จดเรื่องราวของ
า
ได้
โอ้
เราโอ้ย
ได้
ย
เนอะเป็นของขวัญให้แฟนได้ด้วยน่ารักจะ
happy อ่ะ นี่ไงเอ
เออเออ
ตาย แต่ว่า
อ
เออ
ถามหน่อยค่ะที่มาที่ไปเพราะอย่างนี้คนจุดเริ่มต้นของของพี่ก็คือทำเสื้อผ้ามือสองขายเสื้อผ้ามือสองแต่ทำไมอยู่ดีๆถึงคิดว่าเออเราเอามาทำกระเป๋าด้วยดีกว่าทำไดอารี่ด้วยดีกว่า
อืม
มัน
มีคนมาทักมาท้วงเหรอคะว่าแบบทำไมไม่ลองทำแบบนี้ดูหรือยังไง
ไม่มันเป็นความชอบอยู่แล้วครับก็เลยก็เลยอยากทำ
เขาชอบแล้วเขาก็คิดไงเวลาคนเราเนี่ยใช้เวลากับอะไรมากๆมันจะเริ่มพัฒนา
อืม อืม
ใช่ครับ
ขึ้นมา
อืม
ใช่ครับ
สมมติเราอยู่กับเสื้อผ้ามือสองมากๆเราก็เริ่มเอ๊ะมันจะไปทำอะไรได้บ้าง
อืม
ใช่
เพื่อเพิ่ม
แล้วอย่างนี้เออแล้วอย่างนี้พอเราทำออกมาปุ๊บเราทำยังไงเกี่ยวกับเรื่องการส่งออก
อ๋อ
อืม
แต่ละอย่างเราติดต่อกันยังไงคะถ้าเกิดให้คำแนะนำของคนที่สมมติว่าเรามีไอเดียของเราอย่างเงี้ยเราทำสินค้าขึ้นมาอย่างหนึ่งเราควรทำยังไงในการแบบว่าเอออยากให้แบบคนต่างต่างชาติได้ใช้กับเราบ้าง
อืม
ก็มันอยู่ที่สินค้าของเราอยู่แล้วครับ
ค่ะ
อือฮึ
ว่ามันมันมันขายตัวมันเองได้อยู่แล้วถ้าสินค้าเราดี
ค่ะ อืม
นะฮะ
อืม
ถูก
เพราะเราอย่างผมขายจตุจักรคือลูกค้ามันก็จะมาทุก
ทั้ง
ค่ะ
ทุกอาทิตย์อยู่ใช่ใช่
ต่างชาติก็เข้ามาพอเขาสนใจเขาก็ติดต่อไปขายที่นู่น
ใช่ครับ ใช่ครับใช่ครับ
อุ้ยดี
อ๋อ
เออแล้วพี่คิดว่าทำไมสินค้าของเราเนี่ยชาวต่างชาติให้ความสนใจมากมันอยู่ที่จุดไหนคะ
เออ
มันอยู่ที่ อืม
ดีไซน์ไหม
ดีไซน์แล้วก็
unique นะ
วัสดุของมันอยู่แล้วครับ
อืม
แล้วก็เรื่องราว
เรื่องราวมันมีเรื่อง
เออ
ต่างชาติชอบเรื่อง
ราวของมันในตัวอยู่
เนาะ
ราว
ใช่ครับ
อืม
บ้านเราไม่ค่อยได้สร้างเรื่องราวกันเนาะ
ไม่ค่อย
เออเราต้องสร้างเรื่องราวว่าแบบเสื้อตัวนี้เป็นเสื้อของใครมาจากไหน
ฉันได้ยิน
อ่ะ
ทางนู้นนี่
มา
จริงบางทีขายงานศิลปะอย่างเงี้ยคุณ
ฉัน
เออ
งานศิลปะไม่มีอะไรเลยแต่มี
เออ
เออ
story มีเรื่องราวมีความเป็นไปเป็นมาฝรั่งเขาก็ยอมจ่ายเพื่อแบบ
เออ
ฉัน
ซื้อ
เออ
ฉันได้ยินมาว่าที่ญี่ปุ่นน่ะเขามาเอาผ้าผ้าฝ้ายย้อมคราม
อืม
ใช
ไปจากสกล่นครเอาไปขายแล้วก็ไปสร้างว่านายฮิเดโกะอิโชติฮิโม
เออไปทำใช่ไหม ฮีโม่ด้วยนะ
เป็นคนที่ย้อมเอง
มีโม่โม่ด้วย
เออ
ในเมืองโอซาก้าอะไร
ฮีแล้วยังโม่เออ
ซึ่งตัดมาโอซาก้าของเราก็คือนี่แหละค่ะสกลเรา
อย่างเงี้ย เออ
จริง
เนี่ยแหละที่ย้อมกันอยู่
แล้ว up ราคาสุดฤทธิ์นี่ไงเรื่องราวเรื่อง
พี่ต้องสร้างประวัติศาสตร์เลยเรื่อง
ใช่ครับมัน
ราว
ราว
ก็คือเหมือนกับ
มีประวัติศาสตร์ไหม
มันก็คือเหมือนอันเนี้ยครับ
จ้ะ
อ่าอ่าอันนี้เรื่องราวคืออะไร
อันนี้ก็จะเป็นก็จะเป็นผ้าที่มันที่มาจากเชียงใหม่
อ่
เป็นวิ
เออ
า
ถีคนวิถีของคนไทยทั้งหมด
ใช
จ้ะ
คือ
่
ซีรีส์นี้เราจะเลือกใช้วัสดุที่มาจากภาคเหนือ
อ๋อ
เออ
สกลนครอะไรเงี้ยเอามา
อ่าฮะ
เห็นไหมล่ะเห็นไหมล่ะ
เอามาปะเอามาอะไรแล้วทำกรรมวิธีออกมาให้
แล้วที่
โอ
เป็นวิธี
รอยขาดนี่เขาไม่ได้ทำเองนะ
้
อือฮึ
มาจากการทำงานของชาวเหนือนะ
เป็น
ใช่
คะปั่นจักรยานทำนา
นี่ไง โ
อ่ะ
ตัด
ห
เล่าเลยประวัติประวัติเล่าเลยสิเล่าเลย
ข้าว เนี่ยค่ะ เนี่ยก็เนี่ยเล่าอยู่เนี่ย
แล้วราคาเท่าไหร่พี่มัน
เออ
ราคาเท่าไหร่คะ
ประวัติศาสตร์ยาวนานขนาดนี้
อันนี้อยู่ที่ห้าพันห้าร้อยบาทครับ
ห้าพันห้าร้อยบาท
เออ
จ่ายไหมจ่ายจ่ายเลย
ทำไมต้องคุ้มค่าอ่ะพูด
ทำไมต้องคุ้มค่า
ค่ะพี่
พูด
เพราะว่าเนี่ยการเดินด้ายแต่ละฝีเข็มเนี่ยนะ
นี่ นี่ไง
คือเป็นด้ายจากชาวบ้านที่ว่างมาจากการทำนานี่
ผ้าที่ย้อมผ้าที่ย้อมผ้าที่ย้อม
ผ้าที่ย้อมเนี่ยเป็นครามเป็นครามสีธรรมชาติซึ่ง
นี่ไง
ใช่ครับ
กว่าจะได้มาเนี่ยมันต้องใช้เวลานานแล้วก็แหมต้องย้อมกันกี่ทีไม่รู้กว่าจะได้ความเข้มขนาด
ใช่
นี่ไงแล้วกว่าจะได้ทีละชิ้นทีละชิ้นนี่ไง
นี้ ดีไหม
คุณปอ
ดีไหม
ห้าพันห้าอ่ะไปอยู่ญี่ปุ่นเลยไป
คุณ
ไปไป
อยู่ญี่ปุ่น พี่ขายงานได้จริงๆถ้าเราสร้างเราสร้าง
ดีอ่ะ
story ให้ให้กับ
เออ
ของที่เราทำขึ้นมาจริงๆแล้ว
ค่ะ
story ของเราก็เป็นเรื่องจริงด้วยไม่ได้ว่าเราแบบว่าอุ้ยไปแบบ
ใช่
ใช่
สร้างแบบโอ้ยอิเหล็กเขกขับไม่ใช่อย่างนั้น
เออ ถูกต้อง
เออถูกถูก
อันนี้ของจริง เออ
ถามเลยดีกว่าว่าถ้าเกิดใครสนใจอยากจะไปช้อปปิ้งหรือว่าอยากจะติดตามมี
ค่ะ
Instagram Facebook หรือว่าร้านอยู่ตรงไหนคะ
อ่าอยู่ร้านอยู่ที่จตุจักรโครงการห้าซอยสองล็อกที่หนึ่งห้าห้าถึงหนึ่งห้าสี่เอ้ยหนึ่งห้าสี่ถึงหนึ่งห้าห้าค่ะ
อืม
ค่ะ
ค่ะ
เออ
แล้ว Instagram Facebook อะไรอย่างนี้มีไหมคะ
อ่ามีค่ะ
อินสตาแกรมก็ ลาล็อกค่า underscore the studio
ค่ะ
ค่ะนี่
เฟซบุ๊กก็เอ่อลาล็อกค่า Royal Gallery Project ครับ
อ่
อืม นี่ขึ้นให้แล้วเรียบ
อ๋อ
า
ร้อยนะคะ
หรือ
ก็ไป follow กันได้
จะจักโครงการอะไรนะคะ
ค่ะ
โครงการห้า
โครงการห้า
โครงการห้าซอย
โครงการ
โครงการห้าซอย
สอง
ซอยสอง
สอง
เดินไปเถอะคุณมันมีไม่ไกลหรอก
เราที่เห็นคนญี่ปุ่นรุมเยอะๆอะร้านนั้นแหละ
ร้านนี้แหละ เออ
โอเค วันนี้ต้องขอขอบคุณทั้งสองท่านด้วยนะ
นี่ แล้วสินค้ามีมาแจกด้วย
อะไร เอาเหรอ
นี่
นี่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 
อ่ะ
แจกอะไรเราแจกอะไรอ่าสองอย่างนั้น
สองอย่างนี้เอาคุณจิ๊บชูดีกว่าคุณจิ๊บมือสวย
แจกสองอย่างนี้ค่ะ
ถูกต้องค่ะคำถามนะคะง่ายๆเลยตอบเข้ามาใน Facebook ของเรานะคะเหตุผลที่คุณอยากจะใช้สินค้าของ La Rocca Royal Gallery Project คืออะไร
อืม
เหตุผลดีงามก็รับไป
อืม ก็สร้าง story ขึ้นมา
ถูกต้องหนูอยากใช้มากค่ะพี่เพราะว่าความจริงแล้วหนูเป็นคนชอบเสื้อผ้ามือสองและหนูพูดเลยว่าเสื้อผ้ามือสองนี่เป็นแบบ
อู้
limited edition มัน unique
อ้า
เอาไปเลย
เอาไปเลย
อ่ะมีอย่าง
นี่ฉันไปพิมพ์
ถ้าตอบโดน
อาทิตย์
ก่อนนะฉันไปพิมพ์ก่อน
ใจ
เธอไปชิมนะ
นะ ฉันไม่ว่าง
เออ วันนี้ต้องขอขอบคุณทั้งสองท่านนะคะ คุณรุ่งแล้วก็คุณน้ำปายมากๆค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
นี่ผลิตของดีๆ
เออ
มาให้เราได้ใช้เป็นหน้าเป็นตา
เนาะดี
อืม
ของคนไทยเนาะอ่ะ
สวยด้วย
ค่ะ
ช่วงนี้พักกันสักครู่ค่ะ ช่วงหน้าพาไปกินฟินิตี้กันค่ะ
ค่ะ
สนับสนุนโดยโรบินสันใส่สีสันใหม่ให้ชีวิต Ready Mix ใหม่ไม่ใช่แค่ตื่นแต่สดชื่นกว่าด้วยวิตามิน ยำยำจัมโบ้ความสุขคำโต